เงิน หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้าน ถึงกระทรวงเกษตรแล้ว พร้อมส่งให้ธกส.โอนเข้าบัญชี สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกคนวันนี้เราก็มีข่าวดีมากๆเลยนะคะสำหรับพี่น้องเกษตรกรของเรานะคะ ก่อนที่จะไปฟังข่าวสารนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ นายเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กล่าวว่า สำนักงานงบประมาณกระทรวงการคลังได้ส่งมอบเงิน แผนงานโครงการช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะคะ ให้แก่สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร หรือสสก.ซึ่งเป็นนายทะเบียนเกษตรกรรวม หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาท เพื่อจ่ายให้เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรทั้งหมด สิบ ล้านรายนะคะ ซึ่งวันนี้สสก.จะโอนเงินทั้งหมดไปยังธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส.พร้อมโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารของเกษตรกรรายละ ห้าพัน บาทนะคะ ในงวดเดือนพฤษภาคมซึ่งเป็นงวดแรกตามที่กำหนดไว้ โดยจะจ่ายให้ สาม เดือนจนถึงเดือนกรกฎาคม ดังนั้นเกษตรกรจะได้รับเงินช่วยเหลือรายละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ นายรพีพัฒน์จันทรศรีวงศ์เลขาธิการสสก.กล่าวว่าในวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้ ธกส.จะโอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกรกลุ่มที่หนึ่ง ซึ่งมีมากกว่า แปด ล้านรายนะคะ ประกอบด้วยผู้ที่ขึ้นทะเบียนต่อกรมส่งเสริมการเกษตร กรมปศุสัตว์ กรมประมง การยางแห่งประเทศไทยหรือกยท.นะคะ คณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทราย และการยาสูบแห่งประเทศไทย ซึ่งได้มีการตรวจสอบแล้วว่าทะเบียนเกษตรกรไม่ซ้ำซ้อนกันภายในหน่วยงานสังกัดกระทรวงเกษตร จากนั้นได้ส่งให้สำนักงานเศรษฐกิจการคลังตรวจสอบไม่ให้ซ้ำซ้อนกับผู้ที่ได้รับความช่วยเหลือผ่านโครงการเราไม่ทิ้งกันไปแล้วนะคะ ผู้มีสิทธิสวัสดิการผ่านระบบข้าราชการของบัญชีกลาง ผู้มีสิทธิระบบประกันสังคมของสำนักงานประกันสังคม และเกณฑ์อื่นๆที่กระทรวงการคลังกำหนด สำหรับการจ่ายเงินเข้าบัญชีเกษตรกรจะจ่ายตามที่แจ้งไว้กับธกส.ซึ่งส่วนใหญ่เป็นบัญชีของธกส.หากเกษตรกรแจ้งบัญชีธนาคารอื่นก็สามารถรับเงินได้โดยธกส.จะทยอยจ่ายให้เกษตรกรกลุ่มที่หนึ่งวันละหนึ่งล้านรายจนครบ จากนั้นจะจ่ายให้เกษตรกรที่ขึ้นและปรับปรุงทะเบียนเสร็จเป็นกลุ่มที่สองส่วนเกษตรกรกลุ่มที่สามที่ยังไม่ได้เพาะปลูกเนื่องจากรอฝน ขอให้ไปยื่นแบบทบก.ศูนย์หนึ่ง เพื่อแสดงความจำนงเพาะปลูกภายใน สิบห้า พฤษภาคม เมื่อเพาะปลูกแล้วให้เร่งแจ้งเจ้าหน้าที่เกษตรอำเภอตรวจแปลงก่อนวันที่ สามสิบ มิถุนายน เมื่อครม.อนุมัติแล้วคาดว่าจะได้รับเงินภายใน สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะคะ งวดเดียวรวม หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ที่มาจากช่องวัน สามสิบเอ็ด นะคะ และนี่ก็เป็นข่าวสารทั้งหมดนะคะ พ่อแม่พี่น้องที่ยังไม่เพาะปลูกนะคะ เนื่องจากการรอฝนนะคะ ก็ขอให้ไปยื่นแบบทบกศูนย์หนึ่งนะคะ เพื่อแสดงความจำนงเพาะปลูกภายในวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้นะคะ เมื่อเพาะปลูกแล้วก็ให้เร่งแจ้งเจ้าหน้าที่เกษตรอำเภอตรวจแปลงก่อนวันที่ สามสิบ มิถุนายนนะคะ ทางเราก็หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยแก่พี่น้องนะคะ และท้ายนี้ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับฟังและรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ